สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์ เป็นการพบกันระหว่างโบฮีเมียน กับดันดอล์กผลงานก่อนเจอกันต้องบอกว่าเละเทะ ไม่ต่างกันเลย แต่กลายเป็นว่าโบฮีเมียน ดันฟื้นตัวได้ก่อน หลังจากปลดล็อกคว้าชัยได้สำเร็จอีกครั้ง ในรอบ 7 เกมเลยทีเดียว บวกกับได้ลงเล่นต่อหน้ากองเชียร์อีกด้วย จึงเชื่อซะเหลือเกินว่านัดนี้พร้อมเข้าวินต่อเนื่อง สวนทางกับดันดอล์กที่ยังต้องเสาะหาจุดเปลี่ยนของทีมต่อไป และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือการลงเล่นนอกบ้าน ดันแพ้รวดมา3นัดซ้อนเข้าไปแล้ว จริงอยู่ที่ว่านัดนี้จะเจอคู่แข่งในระดับเดียวกัน แต่ทีมกำลังเป๋แบบนี้มีแววมือเปล่ากลับออกมาสูง ดังนั้นแนะนำเชียร์โบฮีเมียนไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ